ไป หมูไม่มา ชะลอคอยทาง
เสียงมันนุ่มดีนะ
ถ้าเวลาก็ผ่านไป ไม่รัก
เดี๋ยวไปถ่ายเครื่องไกลๆแล้วก็ถ่ายเจ้าของด้วย
อย่าให้นอนกลั้น กลุ้มอกกลุ้มใจ จะรออยู่ใจอีกหนึ่งปี ถ้าหมูไม่มี ที่ก็จะไป เลิกรอ
นะครับสวัสดีคุณพี่ด้วยนะครับวันนี้บุกมาเยือนถึงบ้านเลยเสร็จพิธีของผมแล้วนะครับมาเยือนถึงบ้านเลยนะจัดระบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับมาไล่ให้ใหม่หมดเลย sub สี่นะครับออเดอร์หกนะครับอันนี้เบสนุ่มมากนุ่มจริงแล้วก็เครื่องนี่คืออลังการเลยนะครับขอบอก mix ยามาฮ่านะครับ Cross Pro อ่า อี คิว Pro Eurotech Cross Pro Eurotech นะครับเสียงกลาง เอส เอ อี พี เอ็ม สิบ นะครับตัวนี้ติดอันดับประเทศเลยแล้วก็ Pro Eurotech เอ็ม เอ สองพันห้าร้อยนะจ๊ะ ปลั๊กไฟนะครับก็เสียงกลางก็จะเป็นสิบห้านิ้วประมาณนี้เลยคุณพี่สาขอเข้าเฟรมนิดนึงขอเชิญด้านนี้ครับเข้ากล้องนิดนึงช่วยผมหน่อยเป็นไงครับคุณพี่ พอมาปรับระบบจูนใหม่
ก็คือนั่นแหละก็คือเบสก็จะออก ออกวิ่งออกวิ่ง
เยอะกว่า อ่าเพราะจำนวนมันได้ไงครับจากเมื่อก่อนพี่ฟังสองเนาะสองใบนะ
สองสองใบ
ตอนนี้เพิ่มเพิ่มมาเป็นอีกสองเป็นสี่แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเปลี่ยนดอกด้วย
เป็นดอก
อ่าเปลี่ยนดอกเป็น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์อบอ้อมค้ำนะครับคงหล่อเลยจัดจัดคงหล่อเลยนะครับอันนี้คุณพี่บอกจัดหนักไปเลยนะครับเสียงนะครับเดี๋ยวถ้าไม่พอใจเนี่ยคุณพี่ลองปรับดูแต่ว่าอันเนี้ยผมปรับให้แบบฟังในบ้านน่ะ นะครับลองดูเอาแล้วกันประมาณนี้แต่ใช้สี่คูณสองอ่ะ อ่าซับสี่กลางสองสิบห้านิ้วถือว่าสุดจริงนะครับอ่าก็ขนาดเปิดเบาๆนะเสียงเบสนุ่มค้างคึงคึงคึงประมาณนี้โอเคคุณพี่
ยก ยกยกซ้ายก็ลงอีกมันต้อง
โอ้โหจะจัดอีกแล้วขอบอกยังไงขอบคุณคุณพี่มากนะครับเฮงๆรวยๆครับพี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
สองสองเราไปใช้อยู่ต่างจังหวัดไปใช้เสียงมันก็คงไม่ได้หรอก
อ๋อ บางส่วนก็เอาไปไว้ที่ต่างจังหวัดแล้ว
ยัง
ยังนะ
อย่างนี้
เดี๋ยวเริ่มใหม่อะไรใหม่เนาะ
เพราะเพราะเราไปออกงานมันใช้เสียงก็ต้อง ใช้สี่ตัวแหละ
โอเคโอเคตามนั้นยังไงอย่าทิ้งร้านเครื่องเสียงรุ่งโรจน์นะพี่นะ อุดหนุนกันเรื่อยๆนะพี่
อ๋อ เสียงกลางเดี๋ยวจะแปลพรุ่งนี้
อ่าเสียงกลางเสียงกลางเดี๋ยวคุณพี่ก็จะเพิ่มเป็นยี่ห้อนี้นะจ๊ะเพราะว่ามันจะได้แมทกันมันได้เข้าคู่กันนะครับณตอนนี้เสียงโอเคเลยนะครับเสียงโอเคเลยนะครับในระดับหนึ่งเดี๋ยวคุณพี่เขาก็ลองปรับลองเล่นดูต่างหากยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณคุณพี่ครับสวัสดีครับ
อ๋อ